โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้า อีโวอารอนกันนะครับว่า มันโหดไหมหรือควรจะหาไหมอะไรยังไงอันนี้อัพ buff เรียบร้อยแล้วนะครับ buff ก็คือเป็น buff รองเท้านินจานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ buff กันก่อนดีกว่านะครับว่า buff เป็นความสามารถอะไรนะก็คือเมื่อก่อสร้างนะครับมีโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายกลับไปยังพื้นที่ของฉันและทอยเต๋าหนึ่งครั้งนะครับผมเมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็ถือว่ารองเท้านินจาก็ถือว่าเป็นจี้ที่โหดเลยนะแต่ก็ยังคงไม่เข้าไทยนะครับก็คงต้องรอปีสักพักอาจจะมี skill เข้ามาก่อนเหมือนที่ผมบอกในคลิปแรกนะอาจจะต้องอาจจะต้องมี skill ตัวละครเข้ามาก่อนแต่ตอนเนี้ย skill ตัวละครอ่ะเข้ามาของหมวกหมวก skill ของหุ่นไลกาเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าอีกไม่นานผมคิดว่าจี้ก็อาจจะเข้าตามมาแหละนะครับอืมแต่อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปก่อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเอามารีวิวให้ดูเอาวันนี้วันนี้เล่นลีกได้ไหมผมไม่อยากเล่นลีกของเขาอ่ะ เออ ผมไม่อยากเล่นลีกของเขา <laughs> ผมไม่อยากเล่นลีกของพี่ติ๊กนะครับของพี่ติ๊กเขาเพิ่งได้ห้า win เหรอ ห้า win เหรอเล่นเล่นได้ไหมเล่นก็ต้องใส่กันวิกไปนะครับ ก็อยากใส่อยู่นะ ก็อืมเอาไงดีวะ อืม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 เอาไงดี นะมันก็อยู่ที่หลายแบบอ่ะอันนี้เป็นแบบเซตผมจัดแบบไว้ไว้แบบไม่ได้ลงวิกนะอันเนี้ยผมจัดไว้แบบเล่นปกตินะครับแต่ถ้าเล่นลงแบบไม่ใช่ลงวิกดิถ้าลงลงเล่นแบบแชมเปี้ยนลีกเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใส่กันวิกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมแต่ผม <laughs> แต่ผมไม่อยากเล่นลีกของเขาไงเออผมไม่ได้ขอเขาว่าเล่นลีกด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่ติ๊กเล่นเองแล้วกันนะครับผมเอาเดี๋ยวให้พี่ติ๊กเล่นเองเดี๋ยวผมไปเล่นห้องธรรมดาให้ละกันนะครับผมก็จะเล่นมาเป็นเซตประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะมันมี buff ด้วยนะครับมันได้กลับเมืองด้วยก็เอามาเป็นบัตรเชิญไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นบัตรเตะนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าโล่นะครับผมก็เป็นเซตนี้แหละนะครับก็ขาดกันวิกนะครับก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ เออก็คงถ้าเล่นห้องธรรมดาก็คงไม่ต้องกันวิกหรอกนะครับโอเคนะครับก็ไปเล่นด่าน arena เลยแล้วกันนะครับผมไปไปไปกันเลยนะครับผม มานะครับ ก็ถ้าไปลงลีกก็อาจจะใส่กันวิกไปด้วยก็ได้หรือคิดว่าแค่กันย้ายสองครั้งในบัตรเชิญมันพอแล้วก็ไม่ต้องก็ได้นะครับก็แล้วแต่เรานะครับผมก็อยู่ที่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แต่ละคนละกันนี่ครับอยู่ที่แต่ละคนละกันเพราะว่าบางทีเราคิดว่าเอ้ยมีการย้ายสองอันอาจจะแค่พออาจจะพอมั้งถ้าไปเจอพวกสายวิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อืม
Double หก
เสียงมันดังแรงกันไปเปล่าวะผมลดเสียงลงแป๊บนึงนะ ลดเสียงเกมลงก่อน
สร้างแลนด์ม
จริงๆถ้าผมมีออฟดูดสามช่องด้วยก็น่าจะโอเคนะ แต่อันนี้ไม่มีว่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ถ้ามีออฟดูดสามช่องด้วยก็น่าจะโอเค แล้วก็ผมจะเบิ้ลสองก่อนได้ไหม นะครับ เฮ้ยผมยังไม่ดู skill มาเลยใช่ปะ <laughs> ช่างหัวมันเถอะ ไปที่แปดได้ไหมเบิ้ลหน่อย โอ้โห
หก
คอยแปดออกลงเกาะเฉยเลย ไอ้ชิบหาย มันไปแล้วอ่ะ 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 อ่า นะครับ อันนี้ก็คือเมื่ออีกฝ่ายทอยเต๋านะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยอุ้ย ผมยังไม่ได้อธิบาย skill ตัวละครเลย
แลนด์มาร์ค
เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน นี่ครับ แต่ก็เหมือนจูนี่นั่นแหละ skill นะครับ เออ อ่า เพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะยิงนะครับ เดี๋ยวมันจะยิงลูกไฟอ่ะนะครับ แล้วแต่มันจะยิงแล้วกัน ถ้ายิงไปยัง landmark ก็เปลี่ยนสีอ่ะ ถ้ายิงไปเมืองธรรมดาก็ ทำลายอ่ะนะครับ
ฉันแล้ว สาม
อ่านะเห็นปะยิงละ ก่อสร้างกลับไหม ไม่ออกว่ะ buff ไม่ออกนะเพิ่มเป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ละ โอ้โหเบิ้ลดีแท้วะ
สิบสอง
ไอ้ skill นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์วะ
สี่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
สร้างแลนด์มาร์ค แปด
ใจเย็นๆ
ตาฉันแล้ว
เอาไงดีเบิ้ลสิบสองไปก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เบิ้ลสิบสองไปก่อนแล้วกัน เตะไป
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ เบิ้ลสอง โอเค
สองตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อืม เอาไงดีวะ เบิ้ลสิบสองไปอีกหนึ่งทีได้ไหม
สิบ
อืม ไม่ได้ แล้วก็เห็นปะสร้างพื้นที่น้ำแข็งขึ้นมานะครับผม โอ้แต่พื้นที่น้ำแข็งก็ติดยากเหมือนกันนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เจ๋งอ่ะ
แต่ว่ารองเท้าไม่ค่อยน่า work ว่ะ
หก
ผมว่าแม่ง skill มันสร้างอัตโนมัติซะส่วนใหญ่อะนะครับ ผมว่าใส่รองเท้ามาไม่ค่อยน่า work เราต้องเปลี่ยนรองเท้าออก
เก้า
โดนพื้นที่น้ำแข็งเรานะครับ
ตาฉันแล้ว
ก็เดี๋ยวผมเบิ้ลเบิ้ลสิบสองกลับหลังไปเลยแล้วกันนะครับ เตะเขา เออ เผื่อได้เชิญด้วย
สอง
นะครับ เตะไปนะครับ เชิญไหม มา มานี่มา หมั่นไส้จิ้มทำไมอะเพื่อน จิ้มทำไม อย่าจิ้ม ขอห้ามจิ้มรู้ไหม
ยอด
รองเท้ามาไม่ไม่ work ว่ะผมว่าเอารองเท้ารองเท้าออกดีกว่าเพราะ skill แม่ง skill ไม่ค่อยได้ไอ้นี่ใช้เท่าไหร่เพราะว่าเราสร้างอัตโนมัติมันมันมันไม่นับเป็นการสร้างให้เราไง เออนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบาย skill กันก่อนดีกว่าผมลืมอธิบาย skill ไปเลยนะครับ skill นะครับก็คือเมื่อทอยเต๋านะครับ เมื่อทอยเต๋านะครับจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะชาร์จนะครับชาร์จประมาณกี่ขั้นวะสี่ขั้นมั้งที่ผมเห็นเห็นอยู่เมื่อกี้ลืมละน่าจะสี่ขั้นนะครับก็จะยิงดาวตกขึ้นมาดาวตกลงมานะครับก็คือก็ดาวตกนี้ก็ถ้าไปโดน landmark ก็จะทำก็จะเปลี่ยนสีแต่ถ้าไปโดนพื้นที่เป็นธรรมดาก็จะทำลายเมืองนะครับก็อันนี้ก็จะรู้เลยว่ายังไงก็แพ้ทางโดนแดงนะครับมันแพ้ทางโดนแดงนะครับแล้วก็ นะครับ skill ที่ต่อมาก็คือนะครับเมื่อทอยเต๋า double นะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับเอฟเฟกต์นะครับสร้าง landmark และการละเว้นนะครับยังจุดที่ไปถึงก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อถ้าเราเบิ้ลไปไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย นะครับเอา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกเราก็จะได้การตายแต่ถ้าเป็นพื้นที่ว่างเราก็จะได้เป็น landmark นั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill ต่อมานะครับก็คือ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มเอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งในพื้นที่ว่างที่อยู่ใกล้นะครับก็คือ เมื่อฉันตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างนะครับก็เมื่อกี้ออกแค่ครั้งเดียวหลายๆคนก็คงเห็นอันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือพื้นที่น้ำแข็งเมื่อกี้นะครับที่มันออก นะครับก็ skill น้ำแข็งเมื่อกี้ก็เป็นของ skill ของไอเลอบังนั่นแหละนะครับผมอืมเป็นน้ำแข็งของไอเลอบังก็ถ้าอีกฝ่ายตกก็จะอะไรวะ ยกเลิกการทอยเต่าไปมั้งหรืออะไรนี่แหละผมก็ลืมลืมไปแล้วอ่ะ <laughs> เออผมก็ไม่แน่ใจนะครับของ skill ไอเลอบังสักเท่าไหร่นะครับไอพื้นที่น้ำแข็งอ่ะ เนี่ยเพราะผมกดในเนี่ย นี่ไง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 เนี่ยเออความสามารถมันนะครับ สามารถสร้าง landmark ได้ทันทีเมื่อเราไปตกนะครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่น้ำแข็งลูกเต๋าจะถูกทำลายเป็นเวลาสอง เป็นเวลาสอง turn นะครับและไม่สามารถก่อสร้างนะครับผมเออก็จะโดนทำลายลูกเต๋าบ้างประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็จำนวน turn ที่คงอยู่จะลดลงเมื่อสิ้นสุด turn ของฝ่ายตรงข้ามการก่อสร้างโอเคก็จะโดนทำลายเต๋า นะครับตอนแรกผมจำผิดเหรอว่ามันจะหยุดการทอย <laughs> แต่ผมถ้าจำไม่ผิดมันหยุดการทอยหรือว่าทำลายเต๋าวะแต่เหมือนจะหยุดการทอยหรือเปล่าต้องทำลายเต่ามั้งเนี่ย ลูกเต๋าจะถูกทำลายเป็นเวลาสอง turn นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ถือว่าโอเคก็เพิ่มขึ้นก็โหดขึ้นมาจากจูนี่ก็นิดนึงนะครับผมอืม แล้วก็ส่วน skill ที่สองนะครับก็คือ ทอยเต๋า double นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวก สามเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันนี้พี่ติ๊กเขาใส่อัญมณีมานะครับก็เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สามสิบหก นะครับก็อาจจะเบิ้ลบ่อยหน่อยนะครับในหนึ่ง turn แล้วก็เมื่อทอยเต๋าเบิ้ลสามครั้งนะครับมีโอกาส แปดสิบห้า นะครับย้ายไปยังพื้นที่ต้องการพื้นที่ไหนก็ได้นะครับในแผนที่นั้นนะครับผมแล้วก็มี เมื่อเราตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามใน turn ของเรานะครับย้ำแค่ใน turn ของเรานะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ คูปองนะครับลดค่าผ่านทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมว่าไอ้นี่แม่งไม่ค่อยจำเป็นว่ะ เนาะอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยได้จำเป็นไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ อื แต่อีมี่ก็ถามว่าจำเป็นไหมผมเอามาเอามาเล่นเอามาเล่น combo กับไอ้นี่เฉยๆนะเอามาเล่น combo กับ buff เฉยๆนะจริงๆถ้าหมด buff อะไอเนี่ยไม่ควรใส่มานะครับอีบัตรเชิญในประเทศเนี่ยผมเอามาเล่น combo กับไอ้ buff รองเท้านินจาเฉยเวลามันกลับเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมเอามาเล่น combo กัน นะครับที่ผมเอามาเล่นนะครับก็ถ้า buff หมดก็ต้องเล่นไปอีกเซตหนึ่งเลยอ่ะก็มีอาจจะใส่กันวิกใส่กันวิกมาปุ๊บ ใส่กันวิกมาหรืออาจจะเป็น jetpack หรืออาจจะเป็น ไอ ถุงมือไททันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ตอนนี้มันยังมี buff อยู่เราก็เล่นเป็นอีกเซตหนึ่งอ่ะนะครับผมเออผมก็จะเล่นเป็นอีกเซตหนึ่งก็อาจจะใส่เป็นกันวิกนะครับถ้าลงลีกนะถ้าลงลีกผมก็แนะนำว่าอาจจะใส่เป็นกันวิกมาก็ได้หรือคิดว่าถ้าไอบัตรเชิญก็พอแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอืมเดี๋ยวผมจะเอาเป็นอะไรดีวะ ผมคิดก่อนนะเอาเป็นอะไรดีวะ อืม jetpack ไม่มีวะ ว่าจะใส่เป็น jetpack เข้าไปอะ เออ jetpack ไม่มี <laughs> jetpack กันไม่มี นี่หรือเป็นรองเท้าแดงก็ได้นะเออรองเท้าแดงก็ได้นะ combo อยู่ดูโอ้สร้างโล่ด้วย เออแล้วก็โดดไปแล้วก็โอเคเออได้ได้ได้เอารองเท้าแดงเอารองเท้านี่ก็ได้ปะอ่ะรองเท้านี่ก็ได้ แต่มันก็ไม่แตกต่างกับไอ้นี่นี่หว่า แต่ก็พอได้แหละเนาะเอาเป็นเซตนี้แหละแต่ก็พอได้แหละนะครับอืมแล้วจี้มันน้อยไงจี้พีตีเขาน้อยนะผมก็ไม่รู้จะเอาเซตไหน <laughs> เอาเป็นเซตประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับไปต่อนะครับไปไปกันเลยนะครับทุกคน ไปกันเลยนะครับถามว่าตัวนี้โหดไหมผมบอกเลยว่ากลางๆอ่ะ <laughs> เป็นตัวกลางๆ <laughs> เป็นตัวกลางๆนะครับ จะโหดก็ไม่โหดนะครับแต่ว่ากากก็ไม่ได้กากนะครับอืมก็ประมาณนั้นแหละก็กลางๆนะครับสำหรับการนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่สองนะครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา Double สิบ
อืม โอ้เขาไม่มีเขาไม่มีไอ้นี่ด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค
สิบ
อ่ะชาร์จสี่ขั้น พอเราจะทอยครั้งที่ห้ามันจะต่อไอ้นี่ อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
หกได้ไหม หกไปก่อนแล้วกันครับ
หก ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค โอ้โหแม่งแลนผุดดอกว่ะ สิบสองไป
Double สิบสอง
โอเค
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เออติดบ่อยอยู่นะเนี่ย อืมเอาไงดีวะ เราก็โยนสปายสี่ไปแล้วนะครับเขามีการวิกเหรอ อ๋อโยนทำลายเมืองหรือโยนอะไรวะเมื่อกี้ดูไม่ทันแล้ว <laughs> เบิ้ลสิบสองไป
สิบสองพื้นที่เป้าหมาย
เอาตรงนี้ก็ได้มั้งนะครับได้ landmark เลยเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาเมืองคู่ก่อนนะครับ
สร้างแลนด์สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อแม่งเราโดนโยนคืนอ๋อเราโดนโยนคืนเดี๋ยวเมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ
สิบ
จริงถามว่า buff แม่งแบบเข้ากับตัวละครไหมไม่ค่อยเข้าเลยนะครับเพราะอีตัวเนี้ยมันสร้าง land อัตโนมัติอยู่แล้วไง
สอง
นะครับมันสร้าง land อัตโนมัติแล้วมันการสร้างอัตโนมัติมันไม่นับเป็นการสร้างไงนะครับเออมันก็ไม่ค่อย combo กับ buff อ่ะผมว่า
สิบเอ็ด
<laughs> จริงๆผมว่าเล่นแบบไม่ต้องมี buff ก็ได้นะเร็วจัดเซตแบบไม่ต้องเอา buff ก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเล่นเซตแบบไม่ดู buff มันก็อีกเป็นเซตหนึ่งเลยอ่ะ
สิบสอง
แต่ว่าสร้าง land ติดบ่อยอยู่นะ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห ไอสัตว์แม่งผัดกันโยนคนละดอกไปเลยครับผม เอาไงดีวะเบิ้ลสองดีกว่าไหมเนี่ย
สองตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่า skill อะไรบ้างผมแล้วงงไปหมดแล้วเนี่ยไอ้ทางนั้นก็ทั้งผุดทั้งโยน
สิบสองพื้นที่เป้าหมาย
ถ้ามี jetpack ด้วยก็จบได้เลยเนี่ยนะครับเอาตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วจริงๆก็ เกือบจบอยู่นะ
ยืดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
โหไม่ออกครับโหแม่งของเขาออกอย่างดีอ่ะ
สิบสอง
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นโอ้โหแม่งเตะเราด้วยไอ้สัตว์ แม่งจะไปทางล้มนี่แม่งก็ไม่ได้เลย <laughs> ต้องไปวิกจ๋าอย่างเดียวว่ะผมว่าไอ้ตัวเนี้ย
สิบสอง
ต้องไปสายวิกเลยแม่งมามาล้มด้วยแม่งไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ใจเย็นเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs>
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้โห ไม่รู้จะจัดเซตไหนบางทีว่าที่ที่มีมันก็จัดยากนิดนึงจริงๆก็อยากเล่นเป็นเซตป้ายสีอยู่นะอยากจะเล่นเป็น jetpack อะไรประมาณนี้เอออยากจะเอาออกเอานี่ออกเลยผมว่าแม่งเอานี่เอามาแม่งไม่ได้ใช้เลยเพราะ buff แม่งไม่ค่อยเข้ากับ skill การสร้างของตัวละครแม่งเลยนะครับเออ จริงๆมันต้องเป็นแบบการสร้างไอ้ buff มันให้มาไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่เอาง่ายๆมาเตะควรใส่อยู่อีรองเท้าถอดออกเลยนะครับถ้าเอาเป็นแบบไม่มี buff เลยนะเพราะ buff แม่งผมว่ายังไงไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ววะเอาเซตใหม่เลยดีกว่า นะครับ jetpack บอมี่เอาจังไหนดีวะ อาจจะใส่เป็นกันวิกอย่างเงี้ยนะครับอืม กันวิก jetpack อย่างเงี้ย เออกันวิก jetpack ก็ได้ jetpack เราไม่มี <laughs> jetpack เราไม่มี เออ jetpack ไม่มีเอาไงดี เล่นเป็นเซตไหนดีเอาอีกเกมนึงแล้วกันเอาเป็นวิกเอาเป็นวิกเลยป้ายสีก็ไม่มี อืมผมว่านะ มันก็เล่นยากว่ะ ยากว่ะจี้พี่ติ๊กเขาน้อยอ่ะไม่รู้จะจัดเซตไหนเลย จะเอาให้มันเข้ามันก็ อืมผมมองดูแล้วมันก็ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะไม่รู้อ่ะไม่รู้จะเอาเซตไหนบางทีก็เอาเล่นมานี่ไปมันก็ไม่ค่อยเข้าอ่ะมันไม่ได้สร้างบ่อยมันส่วนมาก landmark มันติดบ่อยนะ landmark มันติดบ่อยนะ เออถ้าเล่นเป็นเซตแข่งเลยนะผมว่าลงลงลงหลีอะไรก็ต้องพกกันวิกหมัดเตะอะไรประมาณเนี้ยพกเป็นถุงมือดีกว่าวะ เออพกเป็นถุงมือก็ได้ปะเซตนี้ก็ได้ปะอ่ะเซตนี้แหละมามาเซตนี้น่าจะโอเคแหละแต่จริงๆอยากใส่ jetpack แหละเพราะมันให้สร้างโล่นะนะครับไปไป จริงๆถ้าเล่นจริงๆก็เป็น ถ้าถามว่าตัวนี้เอาแผนที่อะไรแผนที่ เมิร์ดแลนด์ก็โหดนะเพราะว่ามันพื้นที่มันเยอะ นี่ครับเอาเมิร์ดแลนด์ก็ได้ปะ เมิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์นะครับผมปะเอาเมิร์ดแลนด์ก็ได้ปะนี่ครับมันไม่มีพื้นที่พิเศษเยอะทอยง่ายดีนะครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสร้าง land เอานะครับ อืม พื้นที่ว่างไม่ค่อยเยอะ เตะไล่เตะไล่เตะแล้วก็ช้อนช้อนอะไรประมาณนี้แหละนะครับ แต่ตัวละครมันน่ะไม่ค่อยเข้ากับ buff นะครับ <laughs> ผมบอกเลย เออ ถ้าเข้ากับ buff แม่งต้องเป็นตัวละครที่แบบ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกขอเลือกก่อนเลยยินดีต้อนรับสู่เมิร์แลนด์
สร้างเมืองบ่อยๆอะไรประมาณนี้ไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบสร้างแล้วได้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  land เลยอะไรประมาณนี้
สร้างเมืองใหญ่
อืม ค่อนข้างที่จะเล่นยาก เล่นยากด้วยเพราะว่าจี้น้อยนี่แหละนะครับผมก็เลยหาแบบเซตจัดยากนิดนึง <laughs> อ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำหมอวางไว้ไหนดีวางไว้ไหนวางไว้ปะ
ตาฉันแล้ว Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เนี่ยเห็นปะ แล้วก็ skill buff มันก็จะไม่ติดอ่ะ
สิบสองเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
อืมมาตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไว้ตรงนี้ ที่ผมใส่หลุมดำมาเนี่ยเอาไว้ช้อนนะครับไว้ช้อนเวลาเราเตะได้นะครับผมหลุมดำเนี่ยเอาไว้ช้อนเวลาเราเตะเขาได้อะไรวันนี้ช้อนมาก็จะได้แบบตายใน
สิบสอง คลื่นรถไฟใต้ดิน
turn เดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เจ็ด ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนะครับ
Double สอง
โอเคโยนไป
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาช้อนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะเบิ้ลสิบสองไปดูดิบัตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะออกปะ
สิบสอง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเตะไปนะครับ ปึ๊บ
ไม่นะแล้ว
กันตายออกนะครับแต่ว่าบัตรบัตรอันนี้ไม่ออก
สิบเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็หลุมดำช้อน
สุดยอด
ตัวนี้ไม่ค่อยโหดว่ะเอาจริงๆมันไม่ค่อยโหดอะถึงมีพื้นที่น้ำแข็งพื้นที่น้ำแข็งก็ไม่ค่อยออกนะครับ
สิบ สุดยอด
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ยังมันยังคงผมมันผมผ่านนั่นแหละผมว่ายังไงก็แนะนำให้ทุกคนว่าผ่านดีกว่านะครับผมอืม ก็ยังไม่ค่อยโหดอะเอาจริงๆแล้วอะถ้าเป็นเซตที่ผมคิดนะถ้าเอาแบบลงลีกนะเอาแบบลงลีกที่ไม่มี buff เลยที่ผมคิดนะก็น่าจะเป็นหมวกไทเทเนียมนี่แหละ แล้วก็โดนกัน victory นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น หมัดเตะ นะครับ อืม หมัดเตะแล้วก็อาจจะเป็น jetpack หรือว่าอาจจะเป็น อาจจะเป็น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 หลุมดำกับหมัดเตะหรืออาจจะเป็นเอา jetpack ใส่เข้ามาแล้วก็หลุมดำไว้อะไรประมาณนี้แหละนะครับแต่จริงผมว่าหมัดเตะไม่ก็น่าไว้อะ ยังไงก็คงน่าใส่อะนะครับสำหรับตัว อารอนเนี่ยนะครับผมเพราะมันเบิ้ลบ่อยเบิ้ลบ่อยนะผมว่ามัน ใส่กับหมัดเตะมันน่าจะโอเคไล่เตะไล่เตะนะก็อาจจะเป็น jetpack ก็ได้มั้ง นี่ครับอาจจะเอาถุงมือออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วใส่ jetpack เข้ามานี่แหละก็อาจจะสลับกันอยู่สองอย่างนี่แหละผมนะถ้าผมถ้าผมลงลีกนะถ้าแบบไม่มี buff อ่ะก็น่าจะสลับกันสองอย่างนี่แหละคือ jetpack กับถุงมือไททันนี่แหละประมาณนี้แหละถ้าถ้าเป็นเซตนะตอนนี้ยังคิดเซตอะไรไม่ออกว่าน่าจะโอเคแหละถ้าไปเล่นกึ่งกึ่งลบกึ่งกึ่งวิกไม่ค่อยโหดว่ะ อืม ก็อันนี้ก็ได้ถุงมือก็ไว้แบบว่าเตะได้แล้วเอาช้อนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รีบๆทอยจบวิกอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันยังคงไม่ค่อยโหดอะการ์ดนี้ผมมองดูแม่งยังไงก็กลางๆนะครับผม ก็ถ้าข้ามได้ก็ข้ามนะครับทุกคนข้ามได้ก็ข้ามหรือถ้าทำไปแล้วก็นั่นแหละ นะครับแต่ผมมองว่าดูว่าชิเอลยังยังค่อนข้างจะดีกว่านะ เออผมว่าผมมองดูนะอ่ะเอาสวิตชิเอลเนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่าถ้าเอาไปเล่นลงลงลงหลีผมว่าค่อนข้างก็ดีกว่า นะครับอืม ค่อนข้างจะดีกว่า <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ